เทไป
โอ้โห อันนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า
เทน้ำทิ้ง
เอา เอา
อันนี้พัดกินนะ
<laughs> เกินก็กินเลยเหรอ
เท่าละ ไม่เท่า
<laughs> โอเค
เท่าละ โอ้ย ดู สีส้มนี่ โอ้เสียง สวัสดีครับวันนี้เจอกับพี่พัดกันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในช่องพัสซ่าชาแนลวันนี้เราจะมารีวิวไม่ใช่
เรามาทดลอง
ทดลอง ลาวาแลม lamp lava lamp
ใครชอบ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
มาเรามาเริ่มการทดลองกันเลยมีอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ใช่ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับ
อุปกรณ์มีอะไรครับ มีน้ำเปล่า
น้ำมันพืช
แล้วก็สีผสมอาหา
ผสมอาหา
ร
ร
เอาเรามาเริ่มกันเล
เทน้ำ
ย เทน้ำใส่เข้าไป พอ
โอเค เทไป
โอ้โห อันนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า
เทน้ำทิ้ง
เอาเทแก้วอื่นให้ครบก่อน
พัดกินนะ
ไม่กินไม่กินเท เท่าหรือเปล่า เท่ากันหรือเปล่าข้าง
เท่า
ไม่นะเอาเทเข้าไปอีกนิดนึง อีกนิด พอ อีกนิด พอ
อันนี้พัดกินนะ
<laughs> เกินก็กินเลยเหรอ
เท่าละ ไม่เท่า
<laughs> โอเค
เท่าละ
อ้าว ใส่น้ำมันพืชลงไป
น้ำมัน
น้ำพืช
น้ำมันกระเด็น
ไม่เป็นไร เอา พอ
นิด
พอ พอปิดฝาด้วย
เย็บ ลื่น
อ้าวหยดสีลงไปดิหยดสี
ดูสิ
หยดทีละนิดนิดนิดนี่
มันไม่แหลมอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
สีเขียว
โอ้
นี่ ก็สี
สีอะไรสีอะไร
ม่วง จึง จึงจึง จึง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 เสร็จแล้ว
เอาสีต่อไปสีอะไร
สีแดง สีส้ม นี่
ดูสี
ดูดิ
เนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหนดูโอ้
เราลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไร ลืมอะไรเหรอ
เม็ดฟู
เอาเม็ดฟู รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไปเอามา เอาใส่ไปใส่ทางนี้ก่อน ใส่ทีละ
โอ้ย ดู สีส้มนี่ โอ้เสียง เม็ดฟูหายแล้วอะ
โอ
เม็ดฟูหายเลยอะกินได้ไหมเนี่ย
้
แม่กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได
เม็ด้ฟูยังไม่หายเลย
โอ้โหเดือดเดือดเดือด
โอ้หอม
เป็นลาวา
มันจะมอง
อย่าดมอย่าดม
ทำไม
ว้าว เป็นไง ลาวาออกมาเลยเห็นไหม
นี่ดูใกล้ๆ
ไม่ต้องเอาเข้ามา อยู่นั่นแหละ
นี่ โอ้โหเม็ดฟูยังไม่หายอีกเหรอเม็ดฟูอยู่ไหนเนี่ย เม็ดฟูหมดแล้ว
อย่าดมอย่าดมอย่าดม
มันจะเข้าจมูก
ใช่
ห้ามดมนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าจมูกวิธีง่ายๆสำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย